แล้วค่อยเข้าร้อง
อ่า
มันดูมี space ที่น่าจะเหมาะกับการที่ Baby Metal ตอนที่เป็นช่วง breakdown ของความเป็น Metal แล้วก็ตอนที่เป็น
อ่าอ่าอ่า
band แบบ Slam เข้ามาพอดี
ฮะ ฮะ
ใน session ที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ไปเนี่ยครับเขารู้สึกว่าตอนนี้น่าจะยาวไปก็เลย
ตัดสั้นอ่า
ตัดทอนให้เหลืออย่างละครึ่งอย่างละครึ่ง
อ่า
แล้วก็เข้าร้องต่อไปเลยเพื่อเพื่อเวลาของเพลง
อืม โอเคโอเค
นั่นแหละครับ ไม่ได้แปลว่าผมทำสั้นนะครับผม
<laughs> อ๋อเหรอมีมีเสียงบอกว่าคุณทำสั้นไป
โอ้คอมเมนต์เต็มเลยครับผมว่าเออ
พี่ยอดเลยไม่ได้โซโล่เลยอะไรอย่างนี้เหรอ
โอ้พี่ย่อมาโซโล่นิดเดียวอะไรอย่างงี้แล้วผมแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่ผม
อ๋อแต่ว่ามันก็เป็นเพราะว่าเหตุผลหลักมันคือความยาวเพลงมันยาวไป
<laughs> เขา ความกระชับบางอย่างใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ความเหมาะสมที่ทุกคนได้เห็นตรงกัน ซึ่งซึ่งโดยส่วนตัวผมอะผมไม่ติดอะไร เพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
อาจจะเพราะด้วยความที่พอ first demo มาจากผม ผมเห็นภาพรวมไปประมาณนี้ แต่ความเหมาะสมและการ fine tune เป็นสิทธิ์ของ
อืมอืมอืม
ทุกคนด้วย